เอามา
ตอนนี้ค้าขายค่ะตกงานมานานแล้ว
ตกงานเลยเอามา เอามา
ไม่ทราบว่าโดนของ
ก็เสริมดวงไหมเหรอ เสริมหรืออะไร
เสริมดวงค่ะ
อ้าวแล้วมาเช็คของทำไมทีเดียว
ไม่ไม่ต้องเช็คก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคเขียนเลยเออนะครับตมา
เป็นชื่อนามสกุลใช่ไหม
ขอพรคือที่เราอยากได้งานอยากได้อะไรเขียนเลย
ค้าขาย
สุขภาพร่างกายอ่ะนะ
ขอให้ขายของดีๆร่ำรวยและจะกลับมาหา
นั่งขัดสมาธิเลยนั่งขัดสมาธิ ไม่รวยก็มาหาได้ ชิบหายมึงจะรอรวยรวยมึงเท่าไหร่วะ ใช่ไหม
สุขภาพแข็งแรง
อืม
มีความสุข อยากมานานแล้วค่ะไม่มีโอกาส
เราดีก็ได้มา
ใช่
วาเลนไทน์ นับตาอธิษฐาน เอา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  เอา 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 เอาเอา เอา เออ เอาเอามาที่เป็น เอาเอา เอา เอ้ยโอ้ นั่นก็ลำอยู่ข้างนอกนะเออเอา ปีนี้ขอพญานาคสวยๆนะสักสิบยี่สิบคนแล้ว แต่อย่างนี้ทรงนี้กูไม่เอา ตรงนี้ยกให้ออยไป โอ้โหเอวโอ้โห โอ้โหไปข้างหน้าเลยเลื้อยไปเลยมึงเปิดประตูให้หน่อยไปโอ้โห มึงเอ้ยโอ้โห เอาไปเปิดประตูให้เขาหน่อยเว้ย ไปข้างหน้า go to เอาเปิดประตูให้หน่อย เอาเจ๊หน่อยเจ๊จะออกไป เลื้อยเลื้อยลำแล้วลำเลื้อยไปสายยางหน่อยฉีดมานี่ โอ้โห ท่าดีมึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหไอสัตว์ท่านี้มันท่านิยมด้วยวะนี่อยู่นี่โอ้ยโบ๊ะปึ้งโอ้โหอีกระจกกูมึงมาทางนี้ไอสัตว์เรด้ามีอะไรหรือไงวะโอ้ยอีเอ้ย ประตูนี้ไอเหี้ยประตูนี้ไม่ไม่ออกอีกไอสัตว์โอ้โหมึงเอ้ย กูเอาเอาอีเหี้ย มึงยังไงเนี่ยไอสัตว์โอ้เอาเอาเอาไปนู่นเลยเอาไปนู่นโอ้โอ้โอ้ไม่โอ้โอ้เอาโอ้ย กูอีหอกหัก ปะโอ้ยโอ้โหอีเหี้ยเอ้ย นะไอเหี้ยเสาเข็มกูได้ได้ได้กี่ต้นวะ ห้าต้นหกต้นไอสัตว์กูจะพังแล้วนี้โอ้โหอีเหี้ยเอ้ยข้างนอกโน้นประตูโน้นอีเวนอ๋อมึงหายเนื้อคู่เหรอโอ้ยเนื้อคู่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยนี่เปล่าเฮ้ยนั่งอยู่นี่เปล่าเนื้อคู่เนี่ยเอาคนไหน โอ้โหตายแล้วหาเนื้อคู่อยู่โอ้ใส่เสื้อสีเดียวกันด้วย นี่มึงเลื้อยมาหาหัวแล้วไงเนี่ยโอ้โอ้กูโอ้โหอีหอกหักโอ้ย กู โอ้โอ้ยโอ้กูพังหมดแล้วไอสัตว์ห้องสักกูอีเวนโอ้ยโอ้โหไม่ต้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหมกูชีวิตสวัสดีจ้าลายไหน โอ้ยโอ้ย แม่มึง มึงนี่รอซะมานี่เลยไม่ยอมออกนอก อืม เอาไปแล้ว
ไปหาอาจารย์หนุ่ม